อะไรคืออะไร คืออะไร โธ่
อันนี้เขาทำให้เหรอ
ค่ะ
เขาทำให้หรือว่า
หนูทำมาตั้งนานแล้วใช่ค่ะ
ของเก่า เขาทำก่อนเข้าบ้านเหรอ
ค่ะ
วางคนนั้นนี่เหรอ
แบบว่ามีลุกขึ้นจริงไหม
วันนี้ร้องเพลงอะไร
เพลงผีบ้านไผ่
เพลงเหรอ ได้เหรอ
ใช่ น้องเพลง แม่หนูน่ารักมาก พรุ่งนี้หนูร้องไห้อยู่พอแบบบอกชื่อเพลงมาหมดอารมณ์ร้องไห้
อืม อ๋อเขาเป็นคนเลือกให้เหรอ
อันนี้แม่เลือกให้ จะบ่นไม่ได้นะเพราะว่าแม่เป็นคนเลือกถูกไหมคะแม่เลือกอะไรมันก็ร้องเนี่ยมันต้องร้องสำเร็จ
หนูกวนแม่ โดนเลยแม่เล่นเลย
ถ้าเป็นแม่พี่นี่ลูกไม่ดีพี่ผ่องใสอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูไม่ยังไงว่าแบบ
เอาใจใครจิตอะไรอย่างเงี้ยโอ้
จันทิดาคือกลัวโอ้โหกลัวไม่มีเฉย
เขียนยากเนาะผู้ชายต้อง
ยังดีนะคุณผู้ชายไม่เจอแบบทัน อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารุ่นแบบ
เสร็จแล้วเหรอ
คุณแม่ของน้องๆผู้ชายก็
แต่ว่าเนี่ยเขาได้เพลงรุ่นใหม่กันเยอะเลยนะ
แม่วัยรุ่นไงคุณแม่วัยรุ่น
ใช่ต้องเจอเพลงยาก
ที่ผมฟังเลยว่า ที่หลานคนเลย
ๆโอ้ยไม่ไหวแล้ว เสียงหนูหลับ
ต้องมีบ้างแหละ ก็ดูคุณออนอะไรได้เพลงนั้นเลย เบอร์โทรอะไร ฮิตมากเลยนะ ออนก็งง
รู้
ใช่ สนุกนะ ถ้าถามว่าดีน้องก็ดีนะ
หนูก็ว่าดีค่ะแต่มัน
สนุก แต่
ก็ลำบากอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็
แต่พี่กุ้งไม่รู้ว่าผู้ชายคีย์
ก็เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนคีย์ได้หมด
เปลี่ยนคีย์ได้ก็น่าจะสนุกอะชอบ
อืม
คราวหน้านะคนนี้ทำสวยเนาะ
ขายยังไงอะ ตกลงขายยังไง จริงเหรอ
ของน้องมันก็ม้วนปล่อย เบาๆทั่วไป
แล้วทำไมไม่สระอ่างล้างหน้า
ปลายสะบัดสะบัดไปก็ได้
แหงนไง
ไม่ต่างกันนิดนึง ต้องสีนี้
ไม่ก็แหงนแบบ
ใช่อันนี้มันออกน้ำ
นอน หายลงหมด
ก็ทยอยทำไปอาทิตย์ละคนสองคนพอเสร็จแล้วก็เก็บ ก็คือจบรายการพอดี
แต่พี่เขารออยู่ที่ห้องน้ำนะไปห้องน้ำไปก็ ไปเรียกพี่เขา แล้วสระตรงนั้นมันก็สระได้นะ ก็สระเสร็จเราก็นั่งลงพักเลย
ต่างกันนะ
โดนแน่
แต่ว่าสระแค่นั้น
ล้างผิวทำไมแล้วค่อยใส่
อันนี้ต้องทำอะไรไม่ใช่เลย
ไม่อยากเลยครับ แต่แห้งแล้วมาเป็น
ไม่น่าพูดมากเลยนะ โดนเลย โดนไวเลสเลย
จริงเหรอสวมหน้า
พ้องเสียงกันมุก
เร็วโชว์โชว์โชว์หน่อยน่ารักน่ารัก
มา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 
มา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  เน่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  เน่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  ได้ยินไหม